ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับบ่าวโจเมืองบนฮะวันนี้เราพบเจอกันที่ บริษัทบางนาแทรคเตอร์อีกแล้วครับท่านนะฮะนี่กับบรรยากาศครับนี่กับการจัดส่งเจ้า SK 135นะคันนี้จะเดินทางไปยังนิมิตใหม่นะครับกับบรรยากาศคือฟ้าคือฝนครับไม่แน่ใจว่า จะ หนักด้วยหนักนะฮะอันนี้ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะฮะวันนี้กับบรรยากาศตอนเช้าๆวันนี้วันที่8นะฮะวันที่8เดือน7นะครับอันนี้ก็จะทำการจัดส่งเจ้า SK 135ของคุณพี่สาครนะฮะเดี๋ยวผมก็จะ ตามเทรลเลอร์ไปนะครับผมนี่นะฮะก็ อย่างเมื่อวานที่เรารีวิวไปแล้วนะฮะแต่ยังไม่ได้อัปเดตลงทางช่อง YouTube นะครับวันนี้ก็จะ ทำการจัดส่งกันแล้วนะฮะ นี่ก็ราคาค่าตัวน้องเขาอยู่ที่1,500,000 บาทถ้วนนะฮะทำให้ท่านใหม่หมดแบบนี้ออปชั่นเต็มใบแท็ก70 เซน ระบบรายหัวเจาะนะครับ นี่ โอ้ โอ้คือหัก กันแก่ดิ เครื่องบินนะครับพอดีว่าเขาหนีฝนนะฮะแต่จริงเขาต้องขึ้นไปทางนี้แต่นี้เขาหนีกลุ่มเมฆฝนนะฮะ เอ้านะฮะนี่ก็ได้เวลาครับ วันนี้ก็ <coughs> น้ำเสียงอาจจะไม่ เต็มร้อยเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า <coughs> เมื่อวานนี้กินน้ำแข็งเยอะครับ เบี่ยงซ้ายได้เท่า ตรงไปก่อนตรงไปก่อน ตรงไปก่อน พอ ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อน พอบิดบิดบิด บิดสวิงด้วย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  อีก อีก พอตรงอย่างเดียวตรงตรงตรงอย่างเดียว ตรงไปเลยตรงเลยตรงเลยตรงเลย ตรงตรง ตรง ตรง ตรงอย่างเดียว พอปัดคืนปัดคืน <coughs> ปัดคืนปัดคืน ปัดคืนอีก อีก อีกเออ ตรงบอกนะเดี๋ยวขอเซอร์เวย์ก่อน โอ้ได้อยู่5 เซน พอตรงอย่างเดียว นะครับก็คันนี้เราก็จะเดินทางไปนิมิตใหม่นะครับ <coughs> อ้าว นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจนะฮะรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น 100% นะพร้อมงานบริการหลังการขายนะฮะพร้อมงานตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดนะครับ สินค้าก่อนที่จะทำการจัดส่งถึงมือคุณลูกค้านะก่อนถึงหน้างานนะครับ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลยนะครับตรวจเช็คให้ท่านใหม่ ๆ แบบนี้นะหรือว่าท่านจะต้องการแบบว่าตรวจเช็คแบบสีไม่ทำนะครับหรือว่าตรวจเช็คให้ใหม่แบบทำสีสภาพเต็มร้อยก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเราจัดส่งฟรีให้นะฮะสำหรับปีนี้นะครับคาดว่าน่าจะโปรนี้น่าจะช่วยกันไปอีกนานนะครับกับการจัดส่ง ฟรีนะฮะไกลๆไปทุกที่นะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าไปไม่ไกลนะฮะตอนนี้จะเดินทางไปนิมิตใหม่นะครับก็ คุณลูกค้าบอกว่าให้ถึงบ้านก่อนเที่ยงนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าไม่รีบโอ้ ฝนนอกบ้านพี่น้องถ้าออกฝนเนี่ยรถติดครับ ก็คาดว่าน่าจะ เที่ยงแล้วผมว่านี่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนี่ครึ้มมาเลยนะครับนี่ นะครับฝนมานะครับก็อ่ะเดี๋ยวผมขอ ไปเตรียมเอกสารก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันครับที่หน้างานบ้านลูกค้าครับผมนิมิตใหม่กับผม ครับก็ มาถึงบ้านคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้เทเลอร์เข้ามาถึงก่อนผมบอกว่ายังไม่ฮอดเพราะงั้นโอ้ตายตายเทเลอร์ นะครับอันนี้ก็ถึงที่ ไซต์งานนะฮะ เดี๋ยวผม นี่ <laughs> นะครับก็มาถึงบ้านคุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับ <laughs> เนียน เนียนเนียนเนียนไม่เรียนมา ก็ ครับก็มาถึงนะฮะที่นิมิตใหม่นะครับ คุณลูกค้าก็ <coughs> โอ้ย5 โมงเย็นครับเมื่อคืนนี้ฝนตกครับมันแฉะเนี่ย นี่คุณลูกค้าก็กำลังทำการไหว้แม่ยานางครับเพื่อบอกกล่าวนะครับ อันนี้ก็ พี่สมบัตินะฮะ ก็เป็นทำหน้าที่แทนนะพี่สาธรครับพี่สาธรจะมาพรุ่งนี้
มีหลอดอยู่ แกเราแค่น้ำมาหลอดนี้เลย นี่มีแล้ว
เมื่อคืนนี้ก็ตกแสดงว่าตรงนี้ก็ตก ครับ วันนี้มาคนเดียวครับศิลปินเดี่ยววันนี้ เจ้าเอิร์ธไม่ว่างนะครับวันนี้เจ้าเอิร์ธทำรายการอยู่ที่บริษัท
เฮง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 
นี่ เฮงๆรวยๆครับมีงานเยอะๆนี่
เฮงเฮงรวยรวยออกลูกออกหลาน
เทเลอร์ เดินหน้ามาถึงก่อนโน้ อันนี้ก็มาถึงเวลา10ไม่ถึง10 โมงโอ้10 โมง 10:35นะฮะ ถือว่าเป็น รถขนาด13 ตันนะฮะสำหรับ โซนนี้นะครับพี่สมบัติบอก ครับก็เป็นนั้นว่าส่งรถเสร็จสับเรียบร้อยนะครับกับเจ้า SK 135 YY05 ของเรานะครับเอกสารเรียบร้อยครับ ก็ จะเดินทางกลับบริษัทต่อนะครับเดี๋ยวเราไปลุยงานที่บริษัทต่อนะครับนี่ส่งถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวเชียว ไปลงภายในสะดงสะอาดให้เรียบร้อยครับผ่านขั้นตอนพิธีการไหว้บอกกล่าวแม่นางเสร็จสับเรียบร้อยครับพร้อมโรงงานบอกว่ารถเลี้ยวเข้าบ้านปุ๊บลูกค้าโทรบอกว่าพรุ่งนี้วันจันทร์ให้ไปเคลียร์ลิงที่คลองเจ็ดป้าดบาดฐานแห้ง นะครับพี่บาทบอกโอ้โห รถเล็ก รถใหญ่เข้าบ้านปุ๊บโทรลูกค้าโทรเข้าเลยนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับจะได้มีคันที่2ที่3นะครับต่อกันไปนะครับก็สำหรับวันนี้กับผมนะฮะบ่าวโจ้นะครับผม นะครับก็สำหรับผมวันนี้นะครับบ่าวโจ้เมืองบนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะว่าเราจะไปส่งรถกันที่ไหนอีกนะครับก็สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย